เราขึ้นมาบนเขา ข้างล่างนั้นเขาก็ ระเบิด เขาตรงนี้ แล้วก็สร้างอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ เราจอดไว้ข้างล่าง เราก็เดินขึ้นมาตรงนี้ ก็หอบเหมือนกันเนาะเดินมาแค่นี้เองไม่มาก เหนื่อย แค่นี้ก็เหนื่อยมาก เห็นไหมนี่ เขาระเบิดทางตรงนี้ สร้างอพาร์ตเมนต์เมื่อก่อนนี้ มันเป็นป่า ตรงนี้เขาสร้างแล้วก็นี่เราเดินขึ้นมาบนเขานี้เราพาไปชมวิวตอนนี้เราพาชมป่าไปก่อน ผ่านตรงนี้แล้วก็มีคนต่างชาติทำงานอยู่ วันนี้แดดดีสุดๆหลังจากที่ฝนตก3 วัน 3 คืนค่ะเรามาพามาชมป่า3 วัน 3 คืนว่า เขาเป็นยังไงบ้าง ป่าบลูแบร์ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะร่วงหมดแล้วค่ะ นี่เราก็พาเดินขึ้นมาชมป่านะคะ ให้ดูธรรมชาติหลังจากฝนตกว่าเขาสดชื่นแค่ไหน สดชื่นมากค่ะ เราก็จอดรถไว้ข้างล่างนั้นตรงนั้น ตอนนั้นก็เป็นอพาร์ตเมนต์กำลังขึ้นนะคะแล้วก็เป็นทะเลค่ะตรงนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราพาขึ้นมาชม บนเขาค่ะบนเขาว่า หลังจากที่ฝนตก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้ว เขาสวยขนาดไหน เราพามาขึ้นดูตรงนี้นะคะ เราก็กำลังหาที่ดูว่าเราจะไปถึง ทะเล ดูทะเลสวยๆบนเขาตรงไหนเราก็เดินตามทางนี้ไปค่ะแล้วก็ให้ชมวิวในป่าไป ป่าไม่น่ากลัวค่ะป่าเตียนๆอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมป่าเตียน มีอพาร์ตเมนต์มีลานจอดรถอยู่ข้างล่าง เราไม่ต้องกลัวผู้คนนะคะ เป็นธรรมชาติหลังจากฝนตกมา เขาก็ได้น้ำกันชุ่มฉ่ำต้นหมากรากไม้ เราก็ดีใจที่ เนี่ย วันนี้เราเลิกงานแล้วเราก็เลยมาหาชม บรรยากาศ ถ้าเราขยันเราก็หาเห็ดไปด้วยนะคะแต่เราไม่ขยันหาเห็ด เราจะมาดูทะเลฝั่งนี้ค่ะ ทะเลนะคะ ว่าเราจะเห็นทะเลไหมเอ่ย เพราะมันมีรอย ที่ทางที่เขาเดินขึ้นมา ไปอาบแดดฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งที่เรากระเดินไปในตามทางนี้นะคะเนี่ย สวยมากค่ะข้างบนนี้นี่บนภูเขานะคะ เห็นชัดๆสวยงามมากค่ะหลังฝนตก เนี่ย มันคงไม่มีเห็ดหรอกเพราะมันแห้งแล้งแล้วก็ ฝนเพิ่งตกให้3 วัน 3 คืนค่ะถ้าพ มาดูต้นสนนะคะ ต้นสนก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็ดู อากาศวันนี้สวยมากค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีคราม สวยมาก สวยจริงๆค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลข้างล่างนะคะ ท้องฟ้าสวยมากค่ะ เราเดินมาจากตรงนี้นะคะ เราเดินมาจากตรงนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเดินต่อไปเรื่อยๆน่าเดินเที่ยวเดินชมมากค่ะ เป็นการออกกำลังกายที่ดี หัวเข่ากล้ามเนื้อปอดต่างๆทำให้เรา สดชื่น เรากำลังเดินไปว่าเราจะไปถึง หน้าผาทะเลตกได้หรือเปล่าตรงนี้ดูพาดูต้นไม้ค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ ผานี่ไม่มีอะไรน่ากลัว เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปถึงตรงไหน ดูสินี่จะเป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ ให้เห็นรอยคนเดิน เขาเดินเที่ยวกันบนนี้ จะมีรอยเดินกัน คนที่นี่เขาชอบเดินกันแบบนี้ค่ะ ฝรั่งก็ชอบเดินกันแบบนี้นะคะจูงหมาเดินมั่งพาลูกพา แฟนเดินจูงมือกันนี่เราก็จะเดินตามทางคนเดินนะคะ สำรวจ สวยมากค่ะวันนี้ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสุดยอดค่ะ ท้องฟ้าสุดยอดมาก แล้วก็ดู มีเสียงการ้องอยู่ตัวหนึ่ง สวยมากสวยจริงๆค่ะ ต้นสนเขาก็ต้นไม่ใหญ่นะเพราะว่าเขาอยู่บนเขามันร้อน เห็นไหมหลังจากฝนตก ท้องฟ้า สวยมาก ท้องฟ้าสวยมากค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ